เอาละฮะคุณผู้ชมฮะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้ผมกับเพื่อนจะมาเล่น map Boat Ride into a Better Life ซึ่งคลิปนี้พวกผมมาด้วยกัน สาม คนเว้ยเราจะสามารถขี่ขี่เรือกันตั้งแต่ด่านแรกจนจบด่านเลย จะปั่นจะหาแค่ไหนไปดูคลิปกันเลยครับผม
มึงเพิ่งบอกว่ามึงเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออเคยเล่นแล้วแต่ก็มาใหม่ได้เพราะคลิปยังไม่เคยลงเลยคนดูยังไม่ได้เห็นกูเล่นเลย ไม่หรอกกูแค่ไม่มีคลิปจะลงเฉยๆ
ตลก มึงแค่กดสามเรือ
จัดมาดิ เฮ้ยคนแปลกหน้าไม่ต้องมาเว้ยพวกกูมีแค่สามคนก็พอแล้วพวกกูเก่ง พวกกูมีอะไรมีโอกุริมีเวอร์ตัปเป้นเนี่ยมึงดูสองตัวตัวแบกเลยอีกตัวหนึ่งเอามาเป็นตัวประกอบไปเฉย
เอา
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นอย่าน้อยใจไอ้อย่าน้อยใจ เฮ้ยมึงพายเฮ้ยเฮ้ยกูพายทางนี้ก่อนเฮ้ยกูพายทางนี้ก่อนเฮ้ยให้กูพายทางกูก่อนให้กูเลี้ยวก่อน
ดูดูดูมันดีแบบนี้กู กูพายกูพาย กูกูพายลงเลยกูพายลงเลยกูพายกูพายลงเลยกูกูพายลงเลย
ให้กูเลี้ยวก่อนให้กูเลี้ยวก่อนเออไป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 เลี้ยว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 
กู
เออตรง
วุ่นวายที่ผ่าน
กูพายกูพายลง
ไปตรงไปตรงไป
กู
เออเลี้ยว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 
พายลงเหวเลยกูกูพายลงกูพายลงกูพายให้ตกแบบเลยกูพายให้ตกแบบเลยกูพายกูพายให้ตกแบบเลย
ไอ้ไอ้อย่าไอ้ไอ้อย่าอย่าทำให้ตกไอ้ไปข้างหน้าดีๆ ไอ้ตังช่วยกูด้วย
ตกแบบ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 
อีไม่ตกไม่ตกไม่ตกทางมันกว้างเว้ยทางมันกว้าง
เฮ้ยอยาก
ให้พูด
เออ
ขวาเฮ้ย
อีกทีนึง ให้พูดอีกทีนึงพ่อให้พูดอีกทีนึง
มึงไปไหน
เออ ไอ้มึงพายแบบสามัคคีกันไม่ได้เออ
เดี๋ยวสามอาทิตย์สุดแล้วมึงได้แค่นี้แหละ
สามัคคีสุดแล้วได้แค่นี้แหละ โอ้กูจะบ้า
มันเจ๊งแต่ราเมงแล้ว
เฮ้ยตีโค้งตีโค้งตีโค้งเออเฮ้ยขวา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 เออ
แต่เออ
ตีโค้ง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 
เรื่อยเรื่อย เฮ้ยระวังระวังระวังถอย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 
เฮ้ย
ตีโค้ง
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเออไปไปเรื่อยไปเรื่อย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เลี้ยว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  อ่าเห็นไหมเห็นไหมเราสามัคคีแล้วตอนนี้เราเรารวมร่างกันแล้วเราเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว กูว่ามันเลี้ยวเยอะไปนิดนึงว่ะ เออ มึงพายกันมั่วมากเลยมึงก็แค่แบบตีซ้ายตีขวาตีซ้ายตีขวาคนละทีสองที แล้วไม่มีการวางแผนเชี่ยอะไรกันเลย
ถึงแผนอะไรไม่ต้องมี
เฮ้ยพวกกูเก่งอยู่แล้วพวกกูมีความสามัคคีพวกกูเกิดพร้อมกันเลยเชื่อกูดิพวกกูเกิดจากเอ่อ ต้นไม้ต้นเดียวกัน เลี้ยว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 
ไอ้อ้วน
เออ
ไอ้แม็กแม็กมันแบก แม็กมันแบกรถมามันก็หนักดี
กูแบกรถมึงจะให้กูแบกเรืออีกเหรอ
เออไม่เรืออยู่ในรถมันอยู่ในเรือมันก็หนักดิ
คือมึงจะให้กูรถออกจากเรือจริงดิก็เป็นล้อได้เลยนะเว้ยมึงเห็นว่าใต้ท้องเรือเป็นล้อให้เลยนะเว้ยนี่ถ้าไม่มีรถกูนะกูบอกเลยเรือมึงไปข้างหน้าไม่ได้มีล้ออยู่เนี่ยล้อแม่งช่วยมึงนะเว้ย
โอ้
รอ
อ้าว
รอโอ้ยเหี้ย
โห
ฮึบหุยเลยหุยเลี้ยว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 ซ้าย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 เออเลี้ยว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 มันไม่เลี้ยวไป อ่าตรงไปตรงไปจะผ่านสักกี่ด่านเชียววะมันมีกี่เลเวลเด็กกูขอกูขอโยนงานมาหนึ่งขอดูแป๊บกี่เลเวลวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดเวล ไปให้มันตันเลยดีสิบเอ็ดเวลเนี่ย ก็ทำไมเรือพวกกูถอยหลังเนี่ย
ไอ้เหี้ยจะผ่านไหม
ทำไมกูถอยหลังเนี่ยเดี๋ยวดิ
ไม่รู้
ทำไมกูถอยหลังวะ
เออ return กัน return กัน return กันเออ
เออไปเฮ้ยเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินทันนั้น เฮ้ย กูเห็นคนตกเมื่อกี้กูเห็นมันมีเรือลำใหญ่ตกลำนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวขวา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 เลี้ยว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 ขวาเออ
เฮ้ย อย่าอย่า กูหะ กูกดจนมือกูจะเป็นตะคริวแล้วไอ้เหี้ย
ฟ้า พี่ฟ้ามา
ไอ้ไอ้มันไม่มีแบตเมาส์มันใช้แบตไอ้นี่มันใช้เมาส์ของโน้ตบุ๊กอีกทีนึงในการถ่ายอยู่เนี่ย
ฟ้าเข้าดิสมา
เมาส์แพดเหรอ
เออ มันเอานิ้วถูอยู่
ไอ้เหี้ยมันเอานิ้วโอ้โห
เออ
กูละท้อ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะตกแล้วมันจะตกแล้วมันจะตกมันจะตก เฮ้ยพวกกูตรงไปเลยตรงไปเลยได้ป่าวะมันต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ ช่องมันนิดเดียวเองนะเว้ย
ไปเลย
ไม่ได้มันตรง มันตรงได้แต่อย่าทำ ไปดีวะ
เออเออ
ตกไปเลย
มันเรามุมมองการลากเมาส์คนลำบากเลยดูพายทางซ้ายให้มึงมึงพายขวากูพายซ้าย
ไปไป
เออเนี่ยเราไปตรงได้ไม่ต้องเรือใครมันคว่ำอยู่วะ เรือใครมันคว่ำวะ เฮ้ยตกเยอะเกินตกเยอะเกินตกเยอะเกิน
เฮ้ยหยุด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 
เดี๋ยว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 มึงเลี้ยวก่อนมึงหันมึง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 หันก่อนมึงหันก่อน เราจะถอยหลังทำไมวะ เออไป ไอ้พายขวาไอ้พายทางขวา เออดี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 เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอ่าตรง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 ไปตรงไปเลี้ยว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 
เฮ้ย
แล้วมันมีปลาอะไรด้วยนั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถอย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 
ปลาฉลาม
เฮ้ยพวกกูจะโดนแซงแล้วนะไอไอเรือเรือคว่ำอยู่มันจะแซงพวกกูแล้วเฮ้ยอย่ามาแซงอย่ามาแซงอย่ามาแซง อย่ามาแซงอย่ามาแซง
หายไปไหน
มามากูจริงจังแล้วมากูจริงจังแล้วโกจริงแล้วโกจริงแล้วโกจริงแล้ว ฮึบ
เฮ้ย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  โอ้โหไอ้เห็นไมเกรนจะแดกก็ไม่
มึงไมเกรนขึ้นเลยเหรอมึงพายเรือมึงไมเกรนมันขึ้นเลยเหรอ
เฮ้ย พอๆกับพอๆกับไอ้นั่นเลยว่ะราเมงเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้อะ
คุมให้อยู่กลางๆว่าอย่างน้อยถ้ามันแบบ มันแหกโค้งพวกกูก็ยังพอคุมยังทันไง ยังพอคุมทันอยู่ถ้ามันแหกโค้งขึ้นมา
ใช่หรอ
เออเชื่อกู
เฮ้ย checkpoint
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าไปข้างหน้าข้างหน้าเร็ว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  พวกกูไม่ต้องพาคนพิการเมาหมดแบต ขึ้นเรือแบกเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเบรกเบรกเบรกก่อนเบรก
โอ้ย
เฮ้ย
ก่อนเบรกก่อนเบรก
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวว่ากูใช้ถูกทางเหรอวะโอเคถูกทาง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปไปรีบไปรีบไปรีบไปเออเดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ไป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 
ไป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 
ไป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 
หยุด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  นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เออ checkpoint อยู่ข้างหน้าแล้วนะเข้าโค้งนี้ก็จบแล้วเนี่ย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแล้วซ้ายแล้วซ้ายเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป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  เฮ้ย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 
เฮ้ยไปครับ ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เรียบร้อยเฮ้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 ยอะไรเนี่ยเอ้าเชี่ย
เฮ้ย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  เมื่อจะมีปาฏิหาริย์แต่ก็ไม่มี
หยุดสร้างปัญหา
เฮ้ยไม่รู้จักหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบแล้วเกือบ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 ยังไงเฮ้ย
ตายเลยเฮ้ย เชี่ย เชี่ยผมว่าเรือพี่เรือคว่ำว่าเชี่ย
มึงเห็นไหมตัน
ได้ได้อยู่ได้อยู่
มึงเห็น มึงเห็นล้อใต้เรือไหมนั่นแหละเว้ยตัวแบกพวกกูเว้ยไม่มีล้อพวกกูไปไม่ได้
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีดีดี ช้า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 
กูพยายามอยู่
ช้าช้าช้า ช้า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 
มึงจะเร่งทำไมล่ะ มึงจะเร่งทำไมอ่ะ
หมุนเรือก่อนเออดีมากหมุนเรือ ไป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 เออ
จมน้ำตายแล้วไอ้เหี้ย
เลี้ยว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  ไม่ต้องบอกพวกกูมีพวกกูมีเงือกพวกกูหายใจในในในน้ำได้
มึงเป็นปลาเหรอ
เออกูเป็นลูกหลานโพไซดอนเองแหละ อู้อ้าว
อู้
อ๋อมันโอ้ยยังดีว่า
โอ้ยไอ้เชี่ยโอ้
warp ให้ ยังดีที่ warp ให้กูอีแล้วไม่ warp ให้กูเมื่อกี้กูปี๊ดเลย
ไอ้เหี้ยแต่ก็ยังแต่มันก็ยังนี่อยู่ดี
จำได้ว่าแต่ก่อนมันไม่ว้าให้กูนะ
ความอยู่ดี
เออเออ
เฮ้ย เฮ้ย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 เชี่ย เฮ้ย
อะไรว่ากลับ
ไปไปไปต่อไปต่อ
ไม่ชอบเลยว่า
อันนี้ว่าห้ามห้ามเหยียบ
เฮ้ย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 
ห้ามเหยียบเหรอไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
พายพายพายไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า
เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไปข้างหน้าเอาถอยหลังทำไมเราไปข้างหน้า
เรือ เรือเรือเรือมันติดเรือมันติดเรือมันติด
เออ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวทางซ้ายทางซ้าย
โอ้โหความเหมือนเดิมเลย
เลี้ยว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 เออไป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 
มึงมึงดูทางด้านหน้ามึงดูทางด้านหน้า
โอ้ คุมเรือดีๆคุมเรือดีๆไปไปขวาหน่อยไปขวาหน่อยมันจะติดขอบเกิน เฮ้ยได้อยู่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 อย่าเลี้ยวเยอะอย่าอย่าอย่าพายเรือเยอะเอออย่าพายเรือเยอะช้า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  โอ้โหชิบหายแล้วทางลงแบบโค้ง ชิบหายแล้วมึงเอ้ยมึงเอ้ย อ้า อ๋อ
เฮ้ยใช่อยู่ได้เว้ย
เฮ้ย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 เชี่ย
ไอ้เหี้ยทางลัดไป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 ไอ้เหี้ยทางลัด
รัด
เฮ้ยไปเกือบแล้วกู
ก่อนนั้นแล้วกูอยากอยากสลับเรือว่ะ
checkpoint อ้าวจบแล้วเหรอ อ๋อยังยังยังเราจบแล้วเหี้ยเป็นถ้ำต่อนี่
ยัง
ยัง
ว่า ไอ้กูเข้าถ้ำเลยโอ แล้วเมื่อไหร่กูจะเอาหน้าขึ้นมาจากน้ำได้เนี่ย
อืมก็ก็ก็ตรงนี้ไงมันมันให้ให้สปอนรถเรือใหม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ข้าข้าว่ากู
เออหน่อยดีเออ
ไปแล้วกูแซงแล้วกูเก่งเอ้ากูไม่เก่งแล้ว
เฮ้ยสามัคคีหน่อย
มึงจะถอยหลังทำไมเล่า เออสามัคคีไป เฮ้ยข้างหน้ามันลิงเหรอ ลิงมาพายเรือด้วยเหรอ มังกี้คิง เธอพายกลับหลังวะ
ราราชาลิงเช็ดเข้ราชาเลยนะ
ราชาวานอนเว้ยรู้จักไหมซีซ่ารู้จักซีซ่าไหมวะ
ราชาลิงเฮ้ย
ไม่ทำไมด่านนี้มันดูเรียบง่ายจังเลย งั้นพวกกูมีแต่ตัวพลังช้างไอ้เหี้ย มันเป็นอันเนี้ยมันเป็นกระแสนั้นที่ผลักพวกกูถอยหลังเว้ยแต่พวกกูแม่งพายแรงเกินไงพวกกูเลยไปข้างหน้าไหวชิวๆ
เออโลก
พวกกูเป็นพลังช้าง
เช็คพอยต์ลิสแล้ว
เฮ้ยข้างหน้าเบรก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 
จะจบแล้ว
กูจะจบคลิปภายในเวลาไม่กี่นาทีกันเออ เอาไปเลยขึ้นลิฟต์ไปเลย
ใช่ใช่กดแบบกดจมดินไว้อะมันจะ
โอเค
นั่นแหละ
ช่วยมันจะหยุดแหละ
ใช่
เออมึงมึงช่วยเลี้ยวทางนี้กันเออสามัคคีหน่อย
เฮ้ย แต่แต่ก่อนแต่ก่อนหยุดอะเดินตรงหน่อยเออ
ทำไมทำไมมันติดอะไรวะไปข้างหน้าไม่ได้วะมันติดอะไรวะ
ไอ้เหี้ยตัวไม่คือคือพวกกูหัวกบดินแล้วมันติดขอบไอ้เหี้ย
ไอชิบหายแล้วพวกกูตัวพวกกูติดติดขอบพวกกูไปยังไงอ่ะแล้วกูจะพลิกเรือยังไงวะมึงลองมึงลองไถ่ชนกับไอ้นี่ดิ
ก็นั่ง ตั้งรีเซ็ตตั้ง
เฮ้ยนี่ไงมันโดดก็ได้ที่ว่าไม่ทันแล้วตังเอ้ย เอาไอ้ขึ้นลง
ไม่หรอไปแล้ว
ไอ้ไอ้ลงมาที่เรือ ไอ้แล้วไอ้มึงจะอยู่บนเรือนั้นอีกนานวะเนี่ย
ไปแล้วเหรอ
พวกกูหลุดออกมาได้แล้วเว้ยตังพวกกูแค่แบบโดดไปจมน้ำสักแป๊บนึงแล้วโดดขึ้นมาบนเรือใหม่เว้ยไอ้ยังแม่งทำได้เว้ยเมื่อกี้แต่มึงรีตัวไปแล้ว
What the
ไม่น่าพลทหาร
What the fuck ไม่เป็นไรเดี๋ยวตามไปแป๊บเดียว
ไอ้ไอ้ช้าๆไอ้ช้าๆชะลอไว้ชะลอมันชะลอมันเออ ตังมึงขี่คนเดียวมาไหวเปล่าวะ มึงตามมาทันไหมวะ
ไหว
เออไหวก็โอเคแล้วกูยืนรอ
กูจบเกมไปแล้ว
ไอ้พาไปข้างหน้าเลยลูกไปตรงจุดจุด checkpoint อะไปรอตังตรงนั้นเลย เออ อุ้ยดียังรอดอยู่ แล้วแล้วกูจะเลี้ยวยังไงเนี่ย
เออ
เออเออเออ ไอ้ตังกลับมาใหม่เลย
เหี้ย
ไอ้นั่นคืออะไรวะเนี่ย
อยากเล่นอยากเล่น
อะไรวะ เอ้ยเอ้ยมึงอยากจะชนพวกกูทำไมวะไอ้กล้วย ช้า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  เออ เฮ้ยแล้วใครวะเราเมื่อกี้โดดมาเดี๋ยวมึงใครเนี่ย
ที่ไม่มีคน
มึงมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวมึงใครเนี่ย เดี๋ยวมึงใครวะเนี่ย เดี๋ยว วิอ้าว มึงใครเนี่ยเพื่อน
โอเคดีอยู่
มึงใครนี่ เฮ้ยไอ้เบคอนมาจากไหนวะใครเห็นเมื่อกี้มันโดดมาจากไหนวะ มาจากน้ำเออ
น้ำแข็ง
ไม่รู้
มันมันมันเดินตามน้ำแข็งมาเลยอ่ะ
checkpoint ข้างหน้า
แม่ง
เฮ้ยเลยเฮ้ย ไอ้เหี้ยถึง checkpoint แล้ว ยังไม่จบอีกเหรอ
ไม่จบไม่จบ
อี
เฮ้ยเป็นชัยเดี๋ยวเป็นชัยมึงจะไปไหน
อันเนี้ยอันเนี้ยคือเราเราต้องสั่ง
ขวาขวาขวาซ้าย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 ตรงแดวไปเลยเฟรมไคเซอร์เย้ย
จะไปทางไหนเนี่ยเว้ย ไปไปไป
ไอ้เหี้ย
ว้าว
What the
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแล้ว
ย่า
โดนแดก
คว่ำเลย
ระเบิดเล
ไอ้เหี้ย
ย เย้ถ้ารอบนี้ตายพวกกูลองไปลำเดียวแบบคนละลำแล้วแข่งกันนะใครถึงก่อนถึงช้าสุดเป็น
เฮ้ย
เอาดีเอาดี
เกย์เอาไหม
เอาเอาดีเอาดี
อ่าเอาดิอย่างนี้เดี๋ยวตาว่ากูตายรอบนี้แบบจัดเลย
เอาดี
มึงอย่าพาแพ้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
แต่กูอยากเป็นคนท้าแต่กูไม่อยากไปคนเดียวนะบอกก่อนแต่คนเดียวแม่งคอนเทนต์พูดมันน้อยเฮ้ย เฮ้ยพวกกูมีโอกาสผ่านนะเว้ย เฮ้ยทำไปเล่นมาพวกกูมีโอกาสผ่านนะเว้ย
พลาดแล้วมันแข่งได้มันแข่งได้
เฮ้ยตังดูช่างดูข้างหลังให้หน่อยดิฉลามมาไงวะ
มันมันมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
ไอ
อย่าไปสนอย่าไปสนอย่าไปสนเราต้องเราต้องโฟกัสด้านหน้า
โอ้ยอยู่อีกไกลไปเลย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 
เราต้องโฟกัสด้านหน้าต้องโฟกัสด้านหน้า
อย่าไปสนดีใช่ไหมอย่าไปส่งข้างหลังไว้ไปข้างหน้าพอ
ใช่ใช่คุณย่าเคยพูดเอาไว้
ไอ้ยาเล่นเกมได้คติสอนใจเฉย ขวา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 ซ้าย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 ขวานิดนึง ขวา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 เยอะๆขวาเยอะๆขวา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  ซ้าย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  หยุดหยุดหยุดมันจะเลยมันจะเลยมันจะเลย
ไปไปไปเร่ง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 
โอ้กระแสนี้ต้องเร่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 ง
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยซ้ายขวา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  ข้างหน้าแล้วข้างหน้าแล้ว บออยู่ข้างหน้าบออยู่ข้างหน้า
ชนะเฉย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูไปแล้วอี To be continue เลยอ่าแล้วกูได้เช็คอะไรวะ เอ่อ award เหรอ โอเคฮะก็คงเป็นเวลาพอสมควรแล้วแหละสำหรับ คลิป พายเรือโง่ๆแล้วพวกมึงออกเกมกันเลยเหรอ มึงที่กูปิดคลิปคนเดียวเนี่ยนะไอ้เหี้ยแต่ละคนดูมันทำ โอเคก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วฮะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะ ถ้าคลิปหน้าอยากจะให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ